ไม่หรอกอันนี้มันไม่นิ่งไง
ต่อหนึ่งทุ่มนะแอร์ อย่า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 หืออย่าหือเดี๋ยว
นายกสั่ง
ฮัลโหลครับครับ ครับ ครับ ครับผม อ๋อ ครับ หกโมงสี่ห้าได้ครับพี่ครับ ได้ครับครับผมครับ
สวัสดีครับ
มันเขาบอกว่า
แฟนเพจสำคัญนะครับ
ถ้าถ้าเป็นสดจะเริ่มพร้อมกันได้แต่ว่า
ตอนนี้ เรา
รายการ แต่ว่าอันนี้เราเริ่ม
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับนัดหมายสื่อมวลชนด่วนนะครับ ที่จะมีการแถลงชี้แจงความคืบหน้านะครับ กรณี ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์นะครับ ปรากฏเป็นคลิป นะฮะข่าวส่งกันไปทั่วเลยนะฮะสำหรับการที่ การสอบสวน ผู้ต้องหาคดียาเสพติดแล้วปรากฏว่ามีการใช้ถุงพลาสติก รัดคอ ผู้ต้องหาจนเสียชีวิตนะครับล่าสุดท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
พร้อมเปล่า ชี้ไปนี้
มารอที่โพเดียมแถลงข่าวแล้วนะครับ
ชี้ไปเลย
อ๋อเหรอ
เป็นการแถลงข่าวด่วนนะครับ หลังจากที่นายกรัฐมนตรี
รู้เลย
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้กำชับให้ทางผบ.ตร.ออกมา
ป้า
ชี้แจงข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับ กับ
เดี๋ยวจะมีคนถามไหมหรือไม่ต้อง
มันไม่ balance
ก็ถามนำก่อนแล้วกันเนาะ
ก็น่าปลอดภัย
ครับ ท่านผบตรพร้อมด้วยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับแล้วก็ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลอีกสองท่านนะครับตอนนี้ยืนประจำที่ โพเดียมแถลงข่าวแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ สร้างความสะเทือนใจให้กับประชาชน มากพอสมควรสำหรับคลิปวิดีโอที่
ท่านครับสอบถามเรื่องของคดีของผู้กำกับโจ้ครับ
เผยแพร่ออกมาล่าสุด
ตรงนี้ในส่วนของทางตลเองเราจะดำเนินการยังไงบ้างครับ
ก็จะแยกเป็นสองส่วนนะครับ
เสียงผบตรพร้อมกันตรงนี้เลยนะครับ
<coughs> ส่วนหนึ่งของการดำเนินการทางวินัย นะก็จะเป็นจเรตำรวจแห่งชาติที่จะลงไปแล้วสองวันแล้วนะครับแล้วก็ วันนี้ก็กำชับให้มีการตรวจสอบเรื่องของคลิปที่ปล่อยออกไป นะแล้วก็ได้คุยกันตลอดเวลานะครับทางจเรเนี่ยก็เสนอวันนี้แหละ นะก็ มีความเห็นประกอบมาด้วยนะถ้าถ้าเป็นการ ถ้ามีความเห็นว่าเป็นเรื่องที่กระทำจริง นะครับก็คงต้องให้ออกจากราชการไว้ก่อน ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการ สอบสวนคดีอาญานะครับซึ่งถ้าเกิดมีคนทำให้ใครตายเนี่ยมันก็เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ซึ่งอันนี้มอบให้ท่านรองสุชาติธีรสวัสดิ์ลงไปนะครับ ก็จะต้องดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน ซึ่งตอนนี้อยู่ กำลังดำเนินการอยู่
ตอนนี้ได้ลงนามให้ออกจากราชการไว้ก่อนไหมครับ
ตอนนี้ก็รอหนังสือนิดเดียวนะครับเป็นเรื่องทางธุรการเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานชั้นต้น นะซึ่งก็คุยกับจเรอยู่เสร็จวันนี้แหละเสร็จวันนี้นะครับ
แปลว่าไม่รอดคือให้ออกแน่นอน
คือดูจากดูจากที่เห็นนะ ดูจากที่เห็นเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ต้องอย่างนั้นนะแล้วมัน มน วิญญูชนทั่วไป วิญญูชนทั่วไปก็สามารถจะตัดสินได้คือเรายังไม่ได้บอกเขาผิดนะแต่ว่า จากพยานหลักฐานเนี่ยเราเชื่อเราเชื่อนะแล้วก็เมื่อตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงก็ต้องออกจากราชการได้นะครับ
แสดงว่าคลิปที่ออกมาเผยแพร่นี่เป็นคลิปจริงใช่ไหมฮะ
ก็เบื้องต้นที่ได้ตรวจสอบนะครับทางจเรก็เชื่ออย่างนั้น
ในส่วนของตัวผู้กำกับโจ้เองตอนนี้ อยู่ในขั้นตอนไหนฮะ
ตอนนี้เนี่ยทาง จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะเขาสั่งให้ไปปฏิบัติเขาให้สั่งให้พ้นหน้าที่ไปเมื่อสองวันก่อน นะครับแต่ว่า ในส่วนของสำนักงานแห่งชาติเองเนี่ยเราเราคงไม่อย่างนั้นนะก็จะสั่งให้มาปฏิบัติราชการที่ส่วนกลางเพื่อให้พ้นจากพื้นที่มานะครับในขณะที่ ถ้าถ้าออกถ้าสั่งให้ออกก็คือออกเลย นะครับคือก็ดูวันนี้นะแต่ผมก็เชื่ออย่างนั้นว่า ว่าวันนี้จบแน่วันนี้จบนะครับส่วนการดำเนินคดีอาญาเนี่ยท่านรองสุชาติก็รวบรวมพยานหลักฐานอยู่ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็เรียกมาแจ้งข้อหา
จากภาพที่ออกมาค่อนข้างจะชัดเจนตรงนี้ในส่วนของตัวผู้กำกับโจ้เองนี่อาจจะถึงขั้นหลบหนีไปหรือมาหรือว่าทางตำรวจมีการควบคุม
ก็กำชับไปแล้วนะครับกำชับไปทั้งตชด นะทั้งตม ทั้งกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหกเองนะครับว่า อย่าให้ปล่อยให้หลบหนีนะครับ
คือตัวอยู่ใน
เท่าที่รายงานมาเนี่ยนะ รายงานด้วยวาจานะครับ ก็ประมาณสิบสามคน แต่ว่าก็เดี๋ยว เอาเป็นลายลักษณ์อักษรว่ากันอีกที
ผลผลเบื้องต้นเนี่ยเป็นการควบคุมตัวผู้ต้องหาเพื่อรีดเอาเงินตามที่ทนายชื่อดังเขาออกมาเปิดเผย
เดี๋ยวขอดูนะครับวันนี้วันนี้เขาเสนอขึ้นมา รายละเอียดเนี่ยผมไม่อยากพูดเพราะมันเป็นเรื่องของคดีแล้ว
จากคลิปเนี่ยครับคนที่ใช้ถุงพลาสติกครอบที่คอจนคนคนนั้นหมดสติไปคนที่ใช้ถุงเนี่ยครับคือผู้กำกับโจ้ใช่ไหมครับ
เอาเป็นว่าให้มันเป็นไปตามพยานหลักฐานนะเป็นไปตามพยานหลักฐาน เดี๋ยวนี้มันจะพูดไปไปเข้าเรื่องของการสอบสวนแหละนะครับแต่ว่าทางวินัยเนี่ยเราไม่เอาไว้บอกแล้วนะ
แปลว่าในวันนี้เรื่องที่จะให้ออกเนี่ยครับอาจจะรวมถึงสิบสามคนนี้ด้วยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวดูรายงานที่ขึ้นมานะครับ ก็คุยกันตลอดเวลาเขาเขาจบวันนี้แหละ นะว่าว่าไง แต่ว่าอย่าอย่าลืมว่าการจะให้ใครออกจากราชการเนี่ยมันต้องเป็นไปตามกติกานะครับขั้นตอนแต่เราก็ทำเร็วที่สุดแล้วนะ
ท่านครับจากใจท่านเลยครับเนื่องจากว่าตอนนี้เราก็มีวิกฤตศรัทธาเรื่องเกี่ยวกับ ข้าราชการตำรวจอยู่แล้วมาเจอคลิปแบบนี้เข้าไปอีก จากใจท่านแล้วท่านคิดว่าท่านอยากจะบอกอะไรกับประชาชนบ้างครับ
ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับที่จะต้องมีคนที่ต้องสูญเสียไป นะแล้วก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ ให้กับเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกคน นะดูไว้ ดูไว้ให้เป็นตัวอย่าง มันทำอะไร ที่ไม่ดีเนี่ยไม่มีทางนะไม่มีทางที่จะ พ้นไปได้เลยแล้วสิ่งที่ตามมามันเสียหายนะครับแต่ว่านิ้วไหนไม่ดีก็ต้องตัดทิ้ง คนส่วนใหญ่จะได้เดินต่อได้ นะผมเชื่อว่าตำรวจส่วนใหญ่ ยังดียังดีอยู่แต่คนที่ทำไม่ดีคนเร็วๆก็ต้องรับผลกรรมที่ท่านได้ทำลงไป นะแล้วก็ เราไม่สามารถจะเอาคนแบบนี้ไว้ได้นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยที่เหลือเดินไม่ได้ ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับดูไว้ ดูให้ดีว่านี่คือสิ่งที่เกิดจากผลการกระทำจะด้วยเจตนาอะไรก็แล้วแต่ นะเราเป็นผู้รักษากฎหมาย เราเป็นคนรักษากติกาสังคม ถ้าเขาไม่ไว้ใจเราเนี่ยอยู่กันไม่ได้ประเทศนี้นะครับ
ท่านครับจะต้องมีการไปขุดดูประวัติที่มีการร้องเรียนของผู้กำกับคนนี้หรือทีมงานนี้มาตรวจสอบอีกครั้งไหมครับ
ก็ได้คุยไปหมดแล้วเรื่องนี้นะครับว่าให้สืบสวนย้อนหลังไปด้วย ที่ผ่านๆมาเป็นยังไง
จากข้อมูลพบว่าเคยมีการร้องเรียนของทีมนี้หรือตัวผู้กำกับบ้างไหมครับ
ก็เดี๋ยวขอขอดูรายละเอียดนะครับเพราะว่าทางเขาทีมงานเขาทำอยู่นะ
ท่านครับเรื่องนี้ออกมาเปิดเผยได้เพราะว่ามีทางตำรวจในชุดเนี่ยเป็นคนเอามาข้อมูลมาร้องเรียนเนี่ยตรงนี้เราจะปกป้องดูแลคุ้มครองเขายังไงเห็นว่าถูกข่มขู่คุกคามอยู่พอสมควร
คนที่เป็นพยานในคดีมันก็มีกรรมวิธีของมันอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ต้องก็ต้องดู ดูเหตุดูผลอย่างอื่นประกอบด้วยนะเราไงไม่ต้องห่วง พยานหลักฐานเนี่ยเราถ้ามันเรารักษาได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะจะทำให้เกิดความเสียหายไม่มี
เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่อนข้างจะ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับมันต้องมีอยู่แล้วแต่อย่างที่ผมพูดอะนะอะไรที่คนเนี่ยมันก็มีหลากหลาย นะครับใครไม่ดีก็ต้องตัดทิ้ง
ในในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีได้กำชับเรื่องนี้
ท่านนายกก็ไม่สบายใจนะครับ ท่านนายกก็ไม่สบายใจก็ได้บอกผมว่าต้อง ทำอะไรทุกอย่างให้มันดีขึ้นให้ได้โดยเฉพาะ ความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเขาไม่เชื่อมั่นเราเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ นะก็ฝากไปเนี่ยสองแสนกว่าคนเนี่ย ก็ต้องดูกันเพราะเรา ต้องช่วยกันทุกคนนะครับทำองค์กรให้มันดีให้ได้
มีความจำเป็นที่ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินของ
ตรวจสอบทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนะครับ
ในในส่วนของครอบครัวของผู้เสียหายเองครับทางตำรวจจะลงไปดูแลเรื่องนี้เพราะว่าเกี่ยวพันกับหน้าที่ตำรวจ
คือท่านรองสุชาติท่านก็ รู้สึกว่าได้ได้พบปะแล้วนะครับเท่าที่ทราบนะฮะ นะครับโอเคนะครับ
ครับนะครับนี่นะครับเป็นความชัดเจนจากท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ท่านก็แถลงในที่ประชุมนะครับ ก็ โดยสรุปก็คือ ยืนยันว่าจะไม่ปล่อยไว้นะฮะยืนยันจะทำให้